เปิดโมเมนต์น่ารัก มิกกี้กับน้องโนล่า นี่แหละตัวอย่างพ่อที่ดีสุดๆ เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อที่แสนจะอบอุ่นมากๆ มิกกี้นนท์ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร สามีของเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เราจะเห็นโมเมนต์ละมุนของคุณพ่อมิกกี้กับลูกสาว น้องโนล่าอยู่บ่อยครั้งในโซเชียล ทั้งไปรับส่งลูกที่โรงเรียนทำอาหารให้ลูก หนุ่มมิกกี้ได้โพสต์คลิปน่ารัก นาทีที่หวีผมให้กับน้องโนล่า โดยได้โพสต์ในอินสตาแกรมก็จะเห็นคุณพ่อนั่งหวีผมให้ลูกอย่างทนุถนอม น่าเอ็นดูสุดๆ มีแคปชั่นระบุว่า Time is precious โมเมนต์นี้ก็ทำเอาหนุ่มๆสาวๆชาวเน็ต คอมเมนต์ชมมากมาย พี่เป็นตัวอย่างให้ผมอยากทำตาม ถ้าผมแต่งงานแล้วมีลูก ผมก็อยากเป็นคุณพ่อที่ดีของลูกเหมือนพี่นะ โตขึ้นหน้าตาแบบนี้ ดวงตาแบบนี้ ลุคอินเตอร์แน่นอน ชอบดวงตาแบบนี้มาก น่ารักจังครับลูก คุณภรรยาโชคดีมากที่มีสามีที่น่ารักแบบนี้ เป็นเราก็รักตายเลย ทำงานได้อย่างสบายใจ เพราะมีคนดูแลหัวใจดวงน้อย คุณพ่อเหนื่อยไหมทางใจทางกายรู้ พ่อไหวอยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณพ่อแบบนี้น่ารักมาก เป็นต้น